โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่หนึ่ง ตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน หมู่หนึ่ง หมู่สอง บ้านม่วงโป้ และหมู่ห้า บ้านหนองน้ำขุ่น เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บริหารงานโดย นายนิพนธ์สามาอาพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนบุคลากรและนักเรียน ครูและบุคลากร จำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียน จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติส่วนตัว นายนิพนธ์สามาอาพัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด อายุ ห้าสิบหก ปี ประวัติด้านการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคยโสธร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติด้านการทำงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บรรจุรับราชการครู ที่โรงเรียนบ้านคำแก้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองไฮ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านเกษมสุข เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ที่โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น จนถึงปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงานตอนที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหาร ด้วยการพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษาและกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานการศึกษา ติดตามและประเมินอย่างต่อเนื่องทุกปี นำผลประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าหมาย การบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิชาการกำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอน ที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติ ด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาการคำนวณระบบประถมศึกษา มีกิจกรรมคิดวิเคราะห์เป็นระบบในชั้นระดับปฐมวัย แบบสเต็มศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมกีฬาและการออกกำลังกาย ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ยังได้เป็นแม่แบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ โดยมีโมเดลหลักคือ Practice Model สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใส เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารและการพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และพัฒนางานด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านการบริหารอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามบริบทของโรงเรียน จัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้น มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ มีห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษ มีโรงเลี้ยงวัวโคขุนม่วงโป้ มีสนามฟุตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโรงอาหารที่มีมาตรฐาน จัดให้มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดและเพียงพอ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนและบุคลากร และบุคลากรทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจกรรมนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้มีสารสนเทศครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เช่นการระดมทุนการศึกษาเป็นต้น สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินงานตามแผน โดยมุ่งผลสำเร็จของงานเป็นหลัก เพื่อใช้การทำงานให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี และได้ส่งเสริมให้คณะครูนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเองศึกษาค้นคว้า หาความรู้พัฒนาทักษะวิชาชีพ เปิดโอกาสให้คณะครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษา และคำเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา การเรียนการสอนหรือพัฒนาการทำงานของคณะครู ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา แต่งตั้งให้เป็นประธานเครือข่าย นาป่าแซงหนองข่าโนนงาม นอกจากนี้ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในเขตปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น ผลการปฏิบัติงาน ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการปฏิบัติงานรับราชการครู ทั้งสายปฏิบัติการสอน และตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในหน้าที่ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจที่รับผิดชอบ ปฏิบัติงานตามคำสั่ง หรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด